สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดผักโขมนะคะ เราจะผัดแบบใบปอนะคะ นี่คือผักโขมนะคะ นำไปลวกน้ำ เราต้มน้ำให้เดือดแล้วนะคะ นำไปลวกให้ผักสลดก่อนนะคะ เราจะมาทำผัดผักโขมนะคะ เป็นแบบผัดใบปอนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็กระเทียม ลงไปเจียวค่ะ ตอนนี้กระเทียมเหลืองแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบผักโขมลงไปค่ะ ผัดผักโขมจนผักโขมแห้งเลยนะคะ เนื่องจากเรานำไปลวกน้ำนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะปรุงรสกันนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วนะคะ ลงไป1ช้อน ตอนนี้ผักโขมเริ่มแห้งแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดผักโขมค่ะ แบบผัดใบปอนะคะ โรยกระเทียมเจียวลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดผักโขมแบบผัดใบปอค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ